วันที่จะหลับจะนอนให้สอนลูกสอนเต้าของตนไหว้พระเสียก่อนจะได้ขนาดไหนก็ตามอิอทีวีโสวสว,สวขาโตสุวติปันโนเห็ดแล้วก็ให้พากันนั่งภาวนาทำความสงบใจทำความสงบใจคืออะไรใจมันลีมันด่นตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับเวลาระงับดับเครื่อง ความปรุงแต่งของใจต้อง,งระงับด้วยการหลับนอนถ้าทามันชิดมากๆก็นอนไม่หลับนี่แหละเปิดเครื่องแล้วหลับไม่ลงก็คือใจมันมีความคิดปรุงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจึงต้องเอาธรรมเขาเป็นเครื่องกล่องใจให้มีความสงบล่มเย็นนะ <c oughs> เราไหว้พระทุกคนนะเราได้ไม่ใช่หรือคำ สอนของพระเจ้าที่จะไปไหว้พระในเวลาหลับนอนทุกครอบครัวเรือนให้พาลูกพาเจ้าของเราไหว้พระแล้วก็หลับนอนด้วยคําว่าพุทโธติดใจเวลาจะหลับนอนให้พุทโธพุทโธติดหัวใจจนกระทั่งหลับหลับไปด้วยความสงบร่มเย็นเป็นหลับเป็นมงคลอันนี้ไม่ใช่หลับแบบสัตว์ทั้งหลายนอนหลับมนุษย์นอนหลับให้มี ศาสนาติดตัวไปในขณะที่หลับเช่นพุโทโธธรรมโมหรือสังโฆก,ก็ได้ให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบุญบาปมีมาดั้งเดิมใครอย่าไปลบล้างว่าบาปไม่มีบุญไม่มีคนใดที่ไปลบล้างว่าบาปไม่มีบุญไม่มีคนนั้นเป็นคนที่หยาบหนามากที่สุดเลยตายแล้วก็จมอยู่ในนรกระดับที่บาป ว่าบุญไม่มีนรกไม่มีเราจะไปจมลงที่ว่าไม่มีนั่นแหละแต่เวลาจมลงไปแล้วมันสายเกินไปแก้ไม่ตกให้พากันแก้เสียตั้งแต่บัดน,นี้โดยความเชื่อถือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นศาสดาโอเอกสอนไว้แล้วว่าบาปมีบุญไม่นรกมีสวรรค์มีอันใดที่พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่ดีให้ละเช่นบาปมีอย่าพากันทำบาป หาตั้งแต่ความชั่วช้าละโมกมาเต็มหัวใจตายแล้วจมลงในนรกก็เป็นเรื่องของเราเองละเพราะดับกรรมของตนเพราะความดื้อด้านหันธรรมไม่เชื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าใครเชื่อคำสอนของผู้ดเจ้าก็รับบาปบาเพ็ญบุญบาเพ็ญกุศลท่านห้ามไม่ให้ทำบาปก็อย่าไปทำท่านสั่งสอนให้ทำ บุญธรรมกุศลก็ให้พากันทำบุญทำกุศลใ่ตนจะเป็นบุญเป็นกุศลเพราะใจดวงนี้ไม่ตายไม่เคยตายนะใจดวงนี้นะถึงจะไปตกนระกหมกไม่ตั้งกับตั้งกันก็ตามทุกขนาดไหนก็ยอมรับว่าทุก์ตามอำนาจแห่งกรรมหนักเบาของตนแต่ไม่ยอมชิบหายคือใจดวงนี้แล้วโลกนี้เป็นโลกอนนีจังไม่เปลี่ยนช้าก,ก็เปลี่ยนเร็ว แล้วก็เมื่อเคลื่อนย้ายออกมาจากนรกแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์มานานี้แล้วก็ให้สร้างความดีเปลี่ยนความดีเข้าไปสู่ใจแล้วใจก็จะเป็นใจดีดีขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยไม่สูญละใจดวงนี้เปลี่ยนจากชั่วมาเป็นความดีเปลี่ยนจากความทุกข์มาเป็นความเปลี่ยนจากความทุกข์มาเป็นความสุขความเจริญภายในใจของเราดังนั้นเวลาตายแล้วก็ไปสวรรค์ชั้นพรม นันตลอดถึงนี้ผ่านได้โดยไม่สงสัยเพราะการสร้างบุญสร้างกุศลใส่หัวใจตัวเองซึ่งเป็นของไม่ตายให้พากันจดจำเอาไว้นะ